สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะ ตอนนี้บุ๋มพามาย่างเลาะสวนค่ะ <laughs> บ่ได้เลาะมาทางนี้ 3 มื้อละ หนอนลงค่ะพี่น้อง หนอนลงแล้ว เบิ่งแหน่ ก็สิลงเป็นบางอันนี้ ถ้าใบใดที่มีหนอนกินบุ๋มก็จะเด็ดออกค่ะ เบิ่ง กินบ่ทันหลายจนจะเกิดดอกละนี่ ผักอันนี้ ผักกวางตุ้งญี่ปุ่นนี่ค่ะ ผักอิหยังก็ล่ะ ผักโคมาสึนะเนาะ โคมาสึนะนี่ล่ะ เป็นกวางตุ้งกินใบนี่ล่ะค่ะ นี่ เดี๋ยวมันสิเกิดดอกแล้วสิได้ตัดไปกิน กินนำบ่ทันค่ะพี่น้องค่ะ หมู่มามื้อนั้นก็ตัดให้เขาไป พากันเก็บกินกัน ผักชีลาวก็จนว่าเบิดแปลง <laughs> เบิ่งพุ้นน่ะ พืชผักก็บ่ค่อยได้บำรุง บ่มีฮอดเวลาสิมาบำรุงต้นคะน้าเลยนี่ คะน้าในกระถางนี่ค่ะ เบิ่ง แปลงหนึ่งบุ๋มปลูกจักอัน จักอย่างค่ะ ไล่มาตั้งแต่พุ้นแถวแรกพุ้น ก็จะเป็นบรอกโคลีเนาะ แถวที่สองก็จะเป็นอันกะหล่ำปลี แถวที่สามนี่ อ้อเยาะแอะแยะเนี่ยค่ะ <laughs> แถวที่สามนี่แหม <laughs> อันอิหยังก่อนล่ะพี่น้อง อันผักสลัดไอซ์เบิร์กไหมค่ะ เอิ้นอิหยังก่อนล่ะ ผักกาดแก้ว ผักกาดแก้วก็ห่อหัวเป็นบางอันนี้ค่ะ เพราะว่าเขาก็เป็นเชื้อราเนาะ เป็นเชื้อราน้ำฝนอิหยังนี่ล่ะค่ะ เป็นเชื้อรา เป็นพวกไรลงค่ะ ไรขาว ฝนมันตกมาดีหลาย นี่ก็ตก มื้อนี้ก็ตกเด้ค่ะ เบิ่ง ฝนตกรินค่ะ ฝนตกรินซ่างเถาะเนาะค่ะเนาะ อันใดได้กินเฮาก็เก็บกิน อันใดบ่ได้กิน อันใดเขาป่วย เขาเป็นโรคเป็นหยังก็ถอนถิ่มค่ะ ถอนไปให้เป็ดให้ไก่กิน ปลูกอย่างละนิดละหน่อยไปค่ะนี่ พอได้เก็บกิน เบิ่งอันนี้แน่นั่น พุ้น ฟากกันไปนี่แหม สามสี่ต้นนี่แม่นอันนั้นเด้นั่นค่ะพี่น้อง บรอกโคลีที่ปลูกมา เอ้ย ที่ซื้อมาปลูกสุดท้ายหมู่นะคะ ใหญ่ไวคักแปลงนี้ นี่แปลงนี้ปลูกบรอกโคลีงาม แปลงสุดท้าย แปลงที่สามที่ไปเบิ่งคลิปล่าสุดก่อนๆ นี่ ปลูกบรอกโคลีบ่ค่อยงาม เพราะว่ามันบ่ค่อยถืกแดดเนาะ แปลงนี้มันจะถืกแดดนานแน่เนาะค่ะ นี่ อันนี้ก็ผักคะน้าในกระถางนี่ กระถางสีม่วงสีแดงนี่ บุ๋มเอาขึ้นมาตั้งไว้นี่ เขาจะได้ถืกแดด เขาจะได้ใหญ่ จะได้ใหญ่ทันกินแล้วจะได้หมดเวลาแล้ว จะเข้าหน้าสปริงแล้วค่ะ จะเข้าสปริงแล้ว ได้เวลากล้าผัก หาต้นกล้ามาลงแล้ว จะเข้าซีซั่นใหม่แล้ว จะได้เวลาปลูกบักพริกบักเขือแล้วพี่น้อง เนี่ย อันนี้ก็ปล่อยไว้จั่งซี้ล่ะค่ะ เก็บกินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวแปลงนี้ก็สิได้มาลงบักพริกอีก นี่ล่ะพืชผักเฮา จักสิถ่ายอิหยังก็ถ่ายผักนี่ล่ะให้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวบุ๋มพาไปย่างไปเบิ่งทางพุ้น นี่เด้อค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ผักอันนี้แหม ก็สิมีงามแหน่บ่งามแหน่ ซ่างมันเถาะเนาะ ผัก เห็นบ่ เว้าไปเมื่อกี้นี่ ผักกาดแก้วที่เป็นหัวกลมๆ นะ ผักสลัดนี่ ผักกาดแก้วของเฮานี่ห่อหัวมาแบบนี้ เห็นบ่ เริ่มงามมาแหน่จักหน่อยแล้ว มีต้นห่อแหน่บ่ห่อแหน่ บางต้นก็ยืนต้นเน่าตายแบบนั้นค่ะนะ เห็นบ่ สิเป็นแบบนี้ เป็นเชื้อโรคเชื้อราอิหยังไปแหน่แล้ว เป็นต้นหนึ่งก็ลามไป เพราะว่าฝนมันตกมาทุกมื้อเนาะค่ะเนาะ บ่ครึ้มก็ตกอยู่จั่งซี้ เนี่ยค่ะ จะเป็นแบบนี้ ผมก็จะพยายามเด็ดใบนอกออกให้เขานี่ ใบด้านนอก กินด้านในมันนี่แล้วเนี่ย หัวน้อยๆ ขอรอแค่แล เบิ่งมาทางพี้ พี้บรอกโคลีทางนี้คืองามแท้ ผักบรอกโคลีเฮา พืชผักในแปลง แปลงหนึ่งปลูกไว้หลายๆ อย่างโลดพี่น้อง อาจสิว่าบ่มีพื้นที่เนาะ พื้นที่น้อยๆ มีน้อยเฮาก็ปลูกน้อยค่ะพี่น้อง มีหลายเฮาก็เฮ็ดหลาย เฮ็ดไป แทบจะบ่ให้ว่างเลยนั่นล่ะ ปลูกไว้เนาะ พอได้เก็บกินค่ะ พอบ่ได้ซื้อเพิ่น หมู่มาก็พอได้ฝากได้ต้อนเขา พอได้เก็บกินจั่งซี้นะพี่น้องค่ะ เบิ่งกะหล่ำเฮาแหน่ กะหล่ำหลังจากให้ปุ๋ยไปมื้อนั่นล่ะ พวกกะหล่ำ พวกบรอกโคลีทางนี้ งามแล้วเนาะค่ะเนาะ เขียวงามคัก แต่อันหัวน้อยๆ ขอรอแคแล คือคนปลูกนี่ล่ะ อันผู้ปลูกเขาใหญ่อุปุอิปิ อึปึ <laughs> ไปจั่งซั้น เนี่ย งามอยู่ งามอยู่ค่ะ บางหัวบางหยังนี่ ทางนี้นะบ่มีหนอนลงดอก แต่ว่าต้นสองต้นสามต้นฝากกันไปทางพุ้นมีหนอนลงอยู่ แต่ว่าบุ๋มมาอั่นกำจัดทันเนาะค่ะ พวกหนอนเขียวนี่ล่ะ มันมาลง แปลงผักของเฮา ถ่ายให้เบิ่งภาพเก่าๆ มุมเดิมๆ นี่เห็นบ่ ผักของบุ๋มมันสิต้น ยืนต้นรากเน่าตายแบบนี้ค่ะ นั่น ผักกาดแก้วอะ รากเน่าตาย มันก็สิได้เด็ดออกค่ะ เด็ดออกไปเลย บ่นั้นมันสิลาม สิลามออก เว้าแล้วมันก็สิ เดี๋ยวจบคลิปแล้วมันก็สิมานั่งเด็ดออก เอาไปให้เป็ดให้ไก่กินค่ะ บ่เป็นหยังดอก เขาเน่าเฮาก็ถอนถิ่ม เพราะว่ามันสิหมดฤดูปลูกแล้วเนาะ จะได้ถอนออก ได้เอาบักพริกมาลงบัดนี้ พักดินไว้ เอาบักพริกมาลง รอแต่กะหล่ำกับอันนี้เท่านั้นเด้นี่บุ๋มอะ กับบรอกโคลีเนี่ยค่ะ รอเก็บแต่กะหล่ำกับบรอกโคลีออก นอกนั้นก็สิพักแปลงไว้ พักแปลงพักดินไว้จักอาทิตย์สองอาทิตย์ แล้วก็รอให้ต้นกล้าบักพริกมันใหญ่ก็สิได้ลงอีก 2-3 เดือนพู้นล่ะค่ะพี่น้อง ค่อยๆ เฮ็ดไปเนาะ ดีกว่าอยู่ซื่อๆ อยู่ หาเลาะนั่นเลาะนี่เด้ช่วงนี้นะ หาเลาะกินเฮือนนั่นเฮือนนี่เด้บุ๋ม <laughs> พี้มาทางนี่เห็นบ่ นี่สิเป็นจั่งซี้ ฝนตกมา อันนี้ก็ตายแหล่บ่ตายแหล่คือกันล่ะนี่ค่ะ ผักสลัดคอสของเฮานี่ บางต้นก็งาม บางต้นก็ยืนต้นตายค่ะ บรอกโคลีของเฮา อันนี้แม่นผักกาดน้ำเด้อนี่ค่ะนี่พี่น้อง ผักกาดน้ำหรือว่าหญ้าเอ็นยืดเนาะเพิ่นเอิ้นเนาะค่ะ เป็นยาสมุนไพรเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดรู้จักแน่นอนี่ นี่ค่ะ เป็นยาสมุนไพร แก้ปวดเมื่อยตามข้อตามกล้ามเนื้อ เป็นยาขับปัสสาวะได้ดีเลยนี่ เป็นยาอิหยังนี่ล่ะ ขับคอเลสเตอรอลอิหยังนี่ล่ะ เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ สมองบุ๋มบ่ค่อยทำงานเด้อมื้อนี้เด้อ เป็นสงหลงเซ็งเหลง เป็นบ่ส่วง <laughs> เบิ่งเนี่ยค่ะ เห็นบ่ สิได้เก็บเมล็ดแล้วนี่ ดอกเหลืองๆ นี่ ผักมิบูน่าของเฮา บ่แม่นมิซูน่าเด้อค่ะ เป็นมิบูน่า เป็นสายพันธุ์เดียวกันนั่นล่ะค่ะ แต่ว่าใบเขาสิต่างกัน เฮาก็เลยเอิ้นผักมิบูน่าเนาะ ที่เขาจะเอาไปใส่ในสลัดนั่นล่ะค่ะ แต่ว่าส่วนมากตามร้านอาหารเขาจะใส่แบบมิซูน่าที่เป็นใบแบบใบแสกๆ อะค่ะ อันนี้เขาสิเป็นใบเรียวๆ มนๆ ขึ้นเลยนี่ นี่ล่ะ มันก็สิได้เก็บเมล็ดไว้ แซ่บอยู่ค่ะ แซ่บอยู่ ผักอันนี้ กินตอนอ่อนๆ ยังแซ่บ ใส่แกงใส่อ่อม กินสดๆ ก็แซ่บ คลิปนี้มาส่ำนี้ละเด้อค่ะเด้อ อากาศมืดครึ้ม สายแหน่จักหน่อย ผมก็สิได้ไปรับลูกค่ะ บ๊ายบายพุ้นละ นางไปฝึก มื้อนี้ก็วันหยุดเนาะ ไปฝึก บ๊ายบายเด้อค่ะ พากันดูแลรักษาสุขภาพกันทุกคนเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ